เพื่อนๆมื้อนี้ยายทับทิมช่องโนนทองเรคคอร์ดเด้อจ้าพาลงเกาะสมุยเด้อค่ะไปเที่ยวเกาะสมุย ก็เฮาสิมาต่อรถเฮาสิขี่รถไฟเด้อค่ะขี่รถไฟจากจตุรัสไปเด้อค่ะ ขี่รถไฟอันนี่ค่ะขึ้นรถไฟไป แล้วก็สิไปลงหมอชิตค่ะ ต่อรถทัวร์จากหมอชิตเด้อค่ะไปเกาะสมุยเด้อจ้ะ นี่นั่งรถไฟค่ะ อันแอร์บ่มีค่ะเลยได้อันชั้น3ไปแต่ชั้น3เพราะว่าแอร์มันเต็มค่ะนี่เพื่อนๆขึ้น5 ทุ่มเด้อค่ะขึ้น5 ทุ่มมันจะพอ6 ทุ่มพู้นล่ะ ตอนนี้กำลังไปค่ะ ว่าไปต่อหมอชิตเด้อจ้ะเพื่อนๆผู้ใดบ่ทันเคยไปก็ลองเบิ่งไปเด้อค่ะ นี่ ตั๋วเพิ่น <laughs> นี่ตั๋วเพิ่นน่ะ นั่งโอ้ยนั่งไปชั้น3เนาะชั้น2ก็สิดีอยู่แต่ว่ามันเป็นได้ชั้น3ค่ะไปต่อรถทัวร์เด้อค่ะฮอดรถทัวร์เดี๋ยวสิต่อรถทัวร์เด้อจ้ะ ผู้ใดบ่ทันเคยไปก็ลองเบิ่งเด้อค่ะลองเบิ่ง ไปแบบยายนี่แหละค่ะ สิพาไป ป๊าด อันนี้ขึ้นต่อเลยเด้อค่ะต่อรถทัวร์ รถทัวร์ ออก 18 นาฬิการถทัวร์999ค่ะ999สมุยค่ะ ลงสมุย นี่ค่ะ แล้วก็จะไปรับเพื่อนๆนะจะไปต่อ สายใต้ใหม่นะคะไปรับคนอยู่สายใต้ใหม่ค่ะนี่ออกจากหมอชิตแล้วไปสายใต้ใหม่ค่ะ นั่งไปกับเพื่อนๆ ไปจอดสายใต้ใหม่ เพิ่นก็ รับ คนขึ้นรถนี่จากสายใต้ใหม่ก็สิยิงยาวลงไปภูเก็ตบ่แม่นไปสมุยค่ะ ลงไปสมุย ออกแล้วค่ะออกแล้ว สิต่อไปสมุยค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยไปก็ลองเบิ่งเด้อค่ะนี่ๆนะคะ ต่อ ยาย ช่องโนนทองเรคคอร์ดนี่ก็ไปค่ะ ออกจากขี่รถไฟก็ไปต่อรถทัวร์รถทัวร์ไปลงสมุยค่ะไปแล้วนี่ก็ฮอดแล้วค่ะเพื่อนๆมาฮอดสุราษฎร์ธานีเลยเด้อค่ะ กำลังมาฮอดสุราษฎร์แล้วจ้ะ ฮอดสุราษฎร์แล้ว สิไปต่อเรือค่ะทีนี้สิไปต่อเรือ นี่ค่ะ เข้าด่านสุราษฎร์ธานีไปเกาะสมุยเกาะพะงันเราจะเลี้ยวไปนี่ค่ะเพื่อนๆลงจากรถทัวร์เลยเด้อ ไปซื้อตั๋วค่ะซื้อตั๋วเรือแล้วกำลังจะไปขึ้นเรือค่ะ ไปเบิ่งดูพี่น้องผู้ใดบ่เคยไปเบิ่งค่ะพุ่นน่ะโอ้ยสมุยงามขนาดเลย บ่ทันฮอดเด้ค่ะมีฮอดอันลงเรือค่ะลงเรือ ลงเรือไปค่ะลงเรือ170 บาทค่ะ ค่าเรือ170 บาทเด้อค่ะ ที่แรกเพิ่นว่า130นี่ค่าเรือ ย่างไปท่าเรือค่ะ สิขึ้นเรือ ขึ้นเรือไปท่าเรือ ไปแล้วพุ่นน่ะงามพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งก็มาเด้อ พามาเบิ่งเกาะสมุย ค่ะผู้ใดเบิ่ง ก็ฝากเป็นแรงใจในการกดติดตามช่องได้เด้อจ้ากดถูกใจกดติดตามช่องไว้จ้าหาจะไปทางใดอีกไปเที่ยวทางใดสิเอาคลิปแบบนี้มาลงค่ะนี่อันนี้รถเพิ่นสิลงเรือเด้อค่ะนะ เฮาขี่มาแล้วเพิ่นสิลงเรือนำกันค่ะ กระเป๋าเราบ่ต้องเอาลงเด้อค่ะเราเอาแต่กับ ซื้อเงินไปซื้อตั๋วแล้วก็ย่างขึ้นเรือ นี่ ขึ้นบนทะเลขึ้นเรือ ดูค่ะ กำลังขึ้นเรือเด้อนี่ขึ้นเรือขึ้นเรือ
สวยสวยสวย
ไป เรือนี่จะมีชั้น3ค่ะมีชั้น2ชั้น3
ขึ้นเรือเหมือนขึ้นช่องเครื่องบินเลยเด้
นี่หมู่นำกันมา มีอาหารมีขนมอยู่ในเรือเด้อค่ะแต่ว่ายังบ่ได้ซื้อขึ้นไปซื้อมาจากอัน
อ้อยายทับทิมนี่เก่งเนาะ เที่ยวทุกที่เลย
เทิงรถแล้ว เนี่ยเพื่อนๆที่มานำกันเด้อจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ชั้น2นะคะนี่เราเดินชั้น2
ขึ้นเรือแล้วนะ
แล้วสิพาไปดาดฟ้าค่ะไปเบิ่ง
อึ๊บ
ไปถ่ายรูปจากดาดฟ้ามาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีห้องน้ำพร้อมมีของ
จะขึ้น
ขายพร้อมมีห้องน้ำมีเรียบร้อยนี่ค่ะขึ้นมาชั้น2เราจะมานั่งข้างๆเรือนะคะ ชมวิวค่ะ อยู่ข้างในก็มีเลยค่ะห้องแอร์ค่ะ อันเป็นที่นั่งในกระจกคือกันแต่ว่ายังบ่ออกไปค่ะมักชมวิวค่ะมาเด้อพี่น้องเพื่อนๆเบิ่งชมวิวเด้อจ้ะ มาเที่ยวเกาะสมุยจ้า อย่าลืมติดตามด้วยจ้าช่องโนนทองเรคคอร์ด รอเพลงใหม่ค่ะรอเพลงใหม่ออกวันนี้ก็เลยพามาขี่เรือ นี่ค่ะข้างๆเขาจะเดินข้างๆเรือ จะไปดาดฟ้าพร้อมขึ้นไปดาดฟ้านี่ขึ้นมาดาดฟ้าเลยเด้นี่ สวยค่ะนี่ดาดฟ้าจะมีที่นั่งอีกต่างหากใครชอบนั่งลมชมวิวก็มานั่งตรงนี้ดาดฟ้าเนี่ย ชั้นที่3ของเรือค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยมาเห็นจักเทื่อเนาะก็งามงามพี่น้อง เกาะสมุยเพิ่นว่า ระวังเมาเรือว่าซั่นบ่ได้เมาบ่เมาจ้ะเพิ่นแล่นนิ่มๆเด้อค่ะแล่นนิ่มดีดีบ่เมาเรือค่ะ นั่งดีต่างหากแหมแป๊บเดียวก็ฮอดเดะนี่ จ้ะ คันฮอดไอ้สมุยแล้วก็สิ หยุดคลิปไว้นี่จ้ะ จั่งใดก็ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนี่ค่ะ ถ้าจะไปเที่ยวทางใดอีก สิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งค่ะ นี่สวยค่ะสวยๆ ของทะเลเกาะสมุยค่ะ นั่งเรือ ข้ามฟากไปเกาะสมุย สวยมากๆค่ะฝากได้ด้วยจ้าฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้า แล้วออกจากคลิปนี้จะไปพ้อกันที่เพลงใหม่ค่ะเพลงใหม่เป็นเพลงชื่อว่าขอพรหลวงปู่จุ้ยนะคะขอพรหลวงปู่จุ้ยจะเป็นของเพลงที่แต่งให้วัดค่ะวัด บ้านเดือค่ะเพิ่นต้องการค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> นั่งอยู่ท้ายเรือเด้อจ้ะนั่งอยู่ท้ายเรือ ค่ะคลิปนี้อ่ะ ที่ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ามาว่ากันใหม่มาฟังเพลงในค่ะติดตามเพลงในเด้อขอพรหลวงปู่จุ้ยเป็นเพลงฟ้อนค่ะ ได้นักร้องจ้างนักร้องเพิ่นร้องให้ อาจารย์สมปองกับล่ำค่ะเป็นผู้เฮ็ดดนตรีให้ เบิ่งวิวเด้อค่ะเบิ่งวิวไป คลิปนี้สวัสดีเด้อจ้าฝากติดตามด้วยเด้อจ้า เบิ่งวิวไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า
เฮ็ดคลิปหยังล่ะยาย
สวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามนะคะกดติดตามด้วยจ้า นนทองเรคคอร์ดค่ะนนทองเรคคอร์ด ดูบรรยากาศจ้า บนดาดฟ้านะคะ บนดาดฟ้า